สองพันกว่าปีล่วงมาแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ยังคงเป็นอมตะชั่วนิรันดร์กาล มันช่างอัศจรรย์ใจยิ่งนัก สำหรับผู้ที่ได้เข้าไปพบไปเห็น มันละเอียดลึกซึ้ง จนยากที่จะหาคำสมมุติใดๆในโลกนี้ มาเปรียบเทียบหรือเรียกชื่อในสภาวะนั้น มันไม่มีคำสมมุติใดๆในโลกนี้ ที่จะเหมาะสมที่จะเรียกเลย ผู้ใคร่รู้ใคร่เห็นต้องลงมือปฏิบัติเองเท่านั้นจึงจะได้เห็น จึงจะได้เข้าใจในธรรมนั้นๆ เหมือนอย่างที่ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหิ วินยูชนรู้ได้เฉพาะตน พระธรรมอันนี้เป็นสิ่งที่วินยูชนจะได้รู้ และการที่ได้เข้าไปรู้นั้น ก็เป็นเฉพาะตน ผู้นั้นต้องปฏิบัติตามจึงจะรู้